สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่15นะครับวันนี้วันที่15นะครับวันอังคารแล้วนะพรุ่งมะรืนก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่16ครับก็โอเคนะมาดูเรื่องของฤกษ์งามยามดีวันนี้มีครับวันนี้เป็นวันสมโนฤกษ์สมโนสมณะนะครับฤกษ์พระแหละนะครับเพราะฉะนั้นฤกษ์พระฤกษ์พระนำนะครับพระนำในที่นี้คือทำการมงคลต่างๆเอาจริงๆก็ได้หลากหลายอย่างงานมงคลได้ทั้งเรื่องของ บ้านกันนะครับหรือว่าเรื่องของการทำงานเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเรื่องของการแก้ปัญหาหรือว่าสั่งการสั่งงานเรื่องของการสมัครงานเรื่องของการประมูลงานเรื่องของการ เปลี่ยนชื่อนะครับหรือว่าเปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลนะครับเข้าบ้านใหม่คือวันนี้งานมงคลได้หลากหลายนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องอะไรที่แต่ถ้ามันมีงานบางอย่างที่มันซิกแซกงานที่มันไม่งานสีเทาๆวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับสมโนฤกษ์คือพระนะครับคือตรงไปตรงมานะครับบางคนแบบจะ ทำอะไรที่แบบสีเทาๆสีดำๆอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็ทำไม่ดีนะต้องบอกก่อนเนาะโอเคนะแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของคลิปนี้ก่อนนะ วันนี้จะไม่ลืมเรื่องเลขกับสีมงคลนะครับเดี๋ยวขอพูดคลิปนิดนึงนะครับนัดดูดวงนะครับรายสัปดาห์นะครับนี่ผมลงไปเมื่อวานเลยนะครับลองเข้าไปดูเนาะมันเกี่ยวข้องกับว่าสัปดาห์นี้นะครับดวงเมืองดวงโลกจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าผมเน้นว่าอะไรที่ต้องระมัดระวังมากกว่านะครับ อย่างเช่นเรื่องของการลงทุนนะครับมันจะมีเรื่องการลงทุนนะครับอยู่ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ช่วงนี้เรื่องสุขภาพร่างกายช่วงสัปดาห์นี้มันคือเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังคนจะป่วยไข้ไม่สบายด้วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรได้มากที่สุดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเรื่องของนักเรื่องร้ายๆด้วยนะวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับลองดูนะในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับจะได้รู้ตัวแล้วก็เตรียมตัวแล้วก็ป้องกันในส่วนนั้นแล้วก็จะได้บอกคุณพ่อคุณแม่หรือดวงบอกลูกเรานะครับว่า สัปดาห์นี้เรื่องโรคอะไรที่ต้องระมัดระวังพิเศษนะครับแล้วก็เรื่องของ ไม่รู้แหละนะครับง่ายๆคือดวงเมืองดวงโรคนะครับที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ที่ต้องระมัดระวังนะครับลองเข้าไปดูนะมันมีอะไรหลากหลายอย่างนะครับหรืออะไรที่ต้องการเดินทางหรือว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษพวกนี้นะครับเข้าไปดูได้ครับก็จะพยายามนะถ้าไม่ลืมนะครับก็จะพยายามมีให้ทุกสัปดาห์นะครับเพราะว่าหลายคนชอบถามนะครับลงทุนตัวนี้เป็นไงนะลงทุนทองคำอะไรเป็นไงเงี้ยนะครับ แต่พูดถึงลงทุนทองคำ เอาไว้คลิปหน้าดีกว่านะ อยากบอกกันบอกนิดนึงฮะถ้าใครจะลงทุนทองคำนะครับพยายามซื้อทองคำแบบที่เป็นจับต้องได้นะมันมีทองคำแบบซื้อแบบ เป็นกระดาษนึกออกไหมฮะซื้อตามร้านจะเป็นกระดาษให้นะครับแต่ผมเน้นซื้อทองที่ มันเป็นชิ้นเป็นอันที่มันจับต้องได้ครับวันนึงมันจะมีค่าและไม่นานนั้นด้วยนะครับจะมีค่ามากๆเลยนะ โอเคนะฮะเรื่องต่อมาเรื่องของเลขมงคลครับในช่วงนี้ครับมีดังนี้ครับมีเลข6นะครับมีเลข5นะฮะมีเลข9นะครับแล้วก็มีเลข1ครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข2นะครับและสีที่ถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้นะครับมีสี ดังนี้นะครับมีสีส้มนะครับที่ใช้ได้ดีนะสีชมพูนะครับสีแดงนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับที่ใช้ได้แล้วก็สีที่ไม่ควรใช้หรือเลี่ยงๆนะครับคือสีเหลืองนะครับวันนี้เลี่ยงหนึ่งสีนะครับนี่ผมสั่งอันนี้มานี่ไม่รู้นะคุณเห็นหรือเปล่านะฮะ ไก่ไหมนะ <laughs> เพิ่งได้มาเมื่อสักครู่เลยแล้วมาเล่นหน่อยนะครับเขาเรียกว่าไก่เปรี้ยนะครับไก่เปรี้ยไก่เปรี้ยนะครับมันเป็นไก่นะเนี่ยมันลากไก่อย่างนี้เลยเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับรู้เห็นมันนะเนี่ย เขาเล่นเขาไว้ยิงกับผนังขออนุญาตเล่นแป๊บนะเพิ่งไม่เคยเห็นนะไม่เคยเล่น สนุกสนุกนะครับเนี่ยเขาไว้ยิงนะฮะก็ติดกับผนังครับเวลายิงก็มันจะติดเปี้ยปั๊บเนี่ยครับเอาล่วงแล้ว จริงๆมันต้องติดเปี้ยนะฮะเขาบอกว่าให้ยิงกับผนังพอยนะ ก็สนุกดีทำไมมันใช้ไม่ได้อะ โอเค เอามาเล่นนะฮะ จริงๆนะช่วงนี้นะครับผมจะสื่อให้ถึงข้อหนึ่งนะบางทีถ้าเรา พยายามนะครับใครที่ค้าขายก็ตามนะช่วงนี้นะครับปีตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับพยายามคิดนอกกรอบอะไรที่เป็นสินค้าของเราเองนะฮะปรับปรุงพัฒนานะครับพยายามอย่าอยู่นิ่งนะฮะพยายามอย่าขายอะไรอย่างเดียวแล้วก็ซ้ำๆนะครับคุณอาจจะปรับเปลี่ยนในตลอดเวลานะครับเห็นไหมเราจะเห็นพวกค่ายใหญ่ๆเขาจะเปลี่ยนโลโก้นะครับหรือว่าเปลี่ยนตรานะครับหรือว่าเปลี่ยนร้าน renovate ร้านอยู่ตลอดเวลาครับอย่างเซเว่นเห็นไหมเราจะเห็นว่า ไม่รู้กี่ปีนะต้องเปลี่ยนทีนะครับมันมีกฎเขาด้วยนะฮะต้องเปลี่ยนบางทีมันก็อยู่ดีๆครับแต่เขาก็ต้องให้เปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยนะฮะคือมันก็เรียกว่าพยายามนะครับเราก็เลียนแบบบางเรื่องนะครับของเขาได้ในเรื่องการตลาดนะครับก็ใช้ได้บางทีเราคิดไม่ออกนะครับพยายามงี้นะผมว่าปีนี้ค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของระบบการเงินของโลกค่อนข้างจะตึงเครียดเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของดวงเมืองดวงโลกเลยนะครับเกี่ยวเรื่องการเงิน แบบเจาะลึกนิดนึงแล้วกันนะว่าการลงทุนอะไรมันจะมานะครับแล้วก็อะไรที่มันจะ drop ลงนะครับนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูดวงนะครับ12ราศีกันนะครับสวัสดีครับ ชาวราศีตุลพิจิกธนูครับเริ่มที่ราศีตุลก่อนนะฮะในวันนี้ครับเป็นวันที่เหมาะกับการเคลียร์งานคุยงานทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือว่าทำอะไรที่เราคาดหวังนะครับในเรื่องของการงานนะครับให้มันสำเร็จนะครับเรียกว่าเป็นวันที่ดีวันนึงนะครับดาวหลายดวงนะครับยังส่งผลนะครับให้การทำงานหรือได้ผลงานนะครับที่เราต้องการแล้วก็พอใจด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงวันนี้ครับมันมีดาวพระพุธนะครับพุธกับดาวเสาร์นะครับอยู่คู่กันนะครับอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับดาวพุธมันคือคำพูดวาจานั้นการพูดคุยนะครับในช่วงวันนี้ก็ต้องเป็นสไตล์ที่เรียกว่าพูดน้อยต่อยหนักนะครับพูดแบบน้อยๆแต่ก็เอาเนื้อๆนะครับวันนี้ไม่ต้องแบบชักแม่น้ำทั้งห้าหรือสมมติวันนี้คุณต้องไปคุยงานหรือว่าแบบไปขายงานขายประกันขายอะไรก็ตามนะครับ พูดแบบเอาเนื้อๆนะออกไหมฮะคือไม่ต้องแบบคุยเลยเฮ้ยไปเรื่อยเอาแบบกระชับฉับไวเนื้อเนี่ยสำเร็จนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ในวันนี้ครับดาวพระจันทร์นะครับเป็นเจ้าเรือนภพกรรมะคือการงานโคจรเกษตราธิบดีนะครับแปลว่าวันนี้นะครับยังเน้นเรื่องของงานมีงานเข้ามาต่อเนื่องนะบางทีคุณมีกิจกรรมอะไรได้ทั้งวันนะฮะบางทีอยู่บ้านยังทำอะไรได้ทั้งวันเลยแล้วก็ ถ้าทำงานก็จะมีกิจกรรมการงานนะครับบางทีงานคิดว่าโอเคมันจะเสร็จสักครึ่งวันนะฮะเดี๋ยวเสร็จครึ่งวันแล้วก็มีงานต่อเนื่องแปลว่าเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวครับมีอะไรให้ทำหรือกิจกรรมทำแล้วก็มีการเดินทางระยะสั้นนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเรียกว่าสภาพดินฟ้าอากาศทำให้ป่วยไข้ไม่สบายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การเงินค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของความรักหรือว่าการเงินเกี่ยวเรื่องของครอบครัวบางคนอาจจะเป็นความรักไม่รู้นะรักเกี่ยวกับแฟนรักเกี่ยวกับคนที่คุณจีบหรือว่ารักเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านหรือลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคือค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ของตัวเองนะฮะตัวเองใช้แค่กินอยู่หลับนอนนะฮะแต่ว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่หรือซื้ออะไรให้ใครเนี่ยผมว่าคนราศีตุลมักจะใช้ไปกับคนครอบตัวมากกว่านะครับหรือคนที่รักมากกว่านะแต่ก็ในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังข้อนึงนะครับในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือว่าคนที่เรารู้จักป่วยไข้ไม่สบายระวังโควิดอยู่นะผมว่ามันก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับใครที่เห็นว่าตัวเลขมัน จริงๆตัวเลขมันก็น่ากลัวแต่ว่าดูบรรยากาศมันเหมือนกับคนเริ่มผ่อนคลายนะครับแต่มันก็ยังน่ากลัวนะผมว่าฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วกันนะครับแล้วก็คนใกล้ตัวรอบตัวบางทีมันเสียงานเสียสุขภาพร่างกายแล้วก็บางทีมันก็เสียเงินด้วยนะในยุคนี้ด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักคนโสดคนที่ไม่โสดความรักวันนี้ค่อนข้างดีในการพบเจอในการพูดคุยในการทำอะไรด้วยกันกิจกรรมต่างๆนานาด้วยกันคุยปรึกษาหารือหรือว่าให้ช่วยเหลืออะไรบางอย่างก็ได้นะครับแต่ก็ที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้ งานหรือโปรเจกต์นะครับมันจะวุ่นๆไอ้งานเร่งงานด่วนเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณเคลียร์รีบเคลียร์งานนิดนึงแล้วกันแล้วก็สุขภาพร่างกายที่ต้องระมัดระวังคือกรดไหลย้อนกับร้อนในนะครับและเรื่องของอาการเจ็บคอแล้วก็เสมหะนะครับอีกอย่างหนึ่งคนที่อยู่ในวัยสวนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับกับอีกอย่างครับคือเรื่องของการเรื่องปวดก้นกบนะครับประมาณนี้แหละ ก้นกบขาประมาณด้านหลังอ่ะมันอยู่บาดเจ็บด้านหลังหรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับด้านหลังคันหลังคืออะไรเกี่ยวกับหลังเนาะโอเคต่อมาชาวราศีพิจิกบ้างนะครับผู้ที่เกิดในวันนี้นะครับกิจกรรมต่างๆนานานะครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะผมว่าคนราศีพิจิกเนี่ยคิดอยากทำอะไรไหมล่ะถ้าอยากทำอะไรคุณทำได้เลยนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับมุมดาวครับดาวอังคารดาวพระศุกร์ครับอยู่ในจุดที่เกี่ยวข้องกับเงินทองหรือภพกดุมภะนะครับมันยังหมายถึงเรื่องของการเร่งหาเงินหรือว่าเร่งหมุนเงินเร่งปั่นเงินเร่งที่จะสปีดการคุยเรื่องสำคัญหรือว่าคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับก็แนวโน้มก็ดีนะครับการเดินทางวันนี้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้เงินได้ทองกลับมาด้วยรวมไปถึงได้ความสำเร็จกลับมาด้วยนะครับแล้วก็มีคนช่วยเหลือด้วยนะครับจริงๆวันนี้เป็นวันที่ดีหลากหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่คำว่าดีนี่คือไม่ใช่ว่าสบายนะดีคือมันก็ยังลำบากนะครับคุณมีภารกิจเพิ่มขึ้นบางทีมันก็ต้องลำบากแหละแต่ว่าอย่างน้อยมันก็สำเร็จนะครับในสิ่งที่เราคาดหวังในสิ่งที่เราอยากทำนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะในช่วงนี้โอกาสนะครับที่จะได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานหรือว่าได้ทำงานที่เราอยากทำหรือว่า คุยโน้มน้าวใจใครแล้วสำเร็จครับ มันมีนะเพราะฉะนั้นคุณก็รีบคุยงานทำงานแล้วก็สปีกงานได้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่ายวันนี้เรื่องบ้านอย่างเดียวเลยนะเรื่องบ้านก็เรื่องของคนในครอบครัวแล้วก็เรื่องการกินนะครับช่วงนี้เหมือนกับเริ่มทานเยอะขึ้นแล้วไงไม่รู้นะครับระวังเรื่องป่วยไม่สบายด้วยแล้วก็อ้วนขึ้นด้วยนะครับน้ำหนักตัวมีปัญหานะแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะ ใครที่โสดนะครับ เหมาะกับการคุยกันหรือว่าให้ช่วยเหลืออะไรทั้งทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะใครที่โสดนะครับแล้วอยากคุยกับใครคุณก็จีบเขาเลยนะครับบางทีก็ไม่เรียกว่าจีบนะก็คุยกับเขานะฮะคุยแล้ว ถ้ามันสัญญาณดีก็คุยต่อนะครับสัญญาณไม่ดีก็ตัดสัญญาณออกไปแค่นั้นเองนะครับชีวิตก็แค่นี้เองนะครับอย่าไปซีเรียสมากเลยอยากทำอะไรก็ทำเถิดเนาะบางทีเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะแล้วก็ประการต่อมาแต่บางทีคน ก็กลัวความผิดหวังนะครับไม่เป็นหรอกผมว่าแต่มาอยู่มาถึงวัยนี้แล้วนะฮะผมว่ามันก็มีทุกๆสุขๆผิดหวังสมหวังได้ตามปกติเพราะนั้นเราคิดอยากทำอะไรทำได้เลยนะเกี่ยวเรื่องความรักนะทั้งคนที่โสดและคนที่ไม่โสดนะครับคนที่ไม่โสดบางทีเราอยากจะทำอะไรหรือชวนไปไหนมาไหนหรือว่าจะปรึกษาหารืออะไรก็ตามนะครับอย่ามองว่าอย่ากลัวความผิดหวังในกันนะบางทีคนเรากลัวว่าถ้าพูดเดี๋ยวผิดหวังอย่าไปซีเรียสครับคุณอยากให้เขาทำอะไรหรือว่าอยากให้ช่วยอะไรก็โอเคทำได้เลยนะครับ โอเคต่อมานะความรักก็ค่อนข้างดีแหละนะครับสุขภาพร่างกายนะครับในวันนี้หนึ่งนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับคลื่นไส้เวียนศีรษะบ้านหมุนนะครับแล้วก็มันรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ฉีดวัคซีนในเข็มต่อไปนี้คุณต้องแบบรัดกุมระมัดระวังหรือว่า ต้องดูดีๆแล้วกันนะศึกษาหาข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของท่านที่อยู่ในอย่างหนึ่งนะที่ต้องระวังอย่างคือเรื่องของการจุกเสียดแน่นท้องครับแล้วก็น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ท่านอยู่ในวัยสวครับสิ่งที่ต้องดูแลพิเศษนะครับวันนี้ดวงตาสายตาตาเจ็บตาอักเสบนะครับมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นยาวนะครับแล้วก็ ปวดตาเมื่อยตาตาล้านะครับจริงๆผมวันก่อนซื้อไอ้เขาเรียกอะไรนะ ยาหยอดตาการตาล้ามาอู้ ยิงซ่ามากเลยโอเคนะครับต้องบอกให้ฟังก่อนว่าช่วงนี้ระวังเรื่องดวงตาสายตาครับแล้วก็อาการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับช่วงนี้โอเคต่อมาชาวราศีธนูนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีธนูจังหวะชีวิตนะครับมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับแต่ว่าวันนี้เคลียร์งานให้ไวนะครับเน้นการเคลียร์งานให้ไวอะไรที่ค้างค้างคาที่มันคาใจเอามาทำให้มันสำเร็จแล้วก็ในช่วงนี้นะครับมุมดาวมันมีไฟนะครับเข้ามาเต็มตัวเลย ไฟในที่นี้คือไฟอยากทำนู่นทำนี่นะครับมีไอเดียอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยนะครับคุณค่อยๆทำไปทีละเรื่องนะแต่ว่าให้รีบทำนะครับไม่ใช่ค่อยๆนี่คือ ทำไปซะทุกเรื่องนะครับคุณพยายามโฟกัสอะไรที่เราทำได้ทำไปแล้วก็ถ้าเราเจอปุ๊บเราเต็มที่สิ่งนั้นนะครับคือเราผมไม่อยากให้แบบอยู่นิ่งนอนใจดาวมันเด่นนะครับดาวมันดีดาวมันเด่นผมก็ถ้าสร้างผลงานหรือว่าถ้าหาข้อมูลหรือว่าอยากทำอะไรในช่วงนี้มันจะสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับอะไรที่เราคาใจที่เรารู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าทำได้ดีหรือเปล่านะครับทำได้ทำเลยนะผมว่าทำไปเถอะนะเดี๋ยวพลาดก็ว่ากันนะเพราะว่าได้ทำแหละมันสนุกกว่าที่มาคิดว่าคืออย่างนี้เราทำเอ๊ะหรือว่าทำไมถ้าเราไม่ทำโอ้โหมันลังเลไอ้ความลังเลนี่มันเครียดมันนอนไม่หลับงั้นทนทำไปเถอะนะเดี๋ยวผิดหรือแค่แก้ใหม่ได้ไม่เป็นไรโอเคต่อมาฮะเรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่ายนะครับในวันนี้มันเป็นเรื่องของตัวเองนะครับการกินอยู่หลับนอนแล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายที่มันเริ่มสูงขึ้นมานะจริงๆก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันก็ทำให้ร่างกายมันดูดีนะครับแต่ก็มันก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องงานสังคมด้วยครับคุณออกไปข้างนอกหรือค่ารถค่าโอ้โหอะไรมันรู้เพียบไปหมดเลยมันก็มีหลายค่าเหลือเกินนะครับก็ค่อยๆดูไปนะอะไรที่ควรใช้ไม่ควรใช้นะครับผมว่าเรารู้ว่าควรจะซื้อหาแล้วก็ใช้อะไรบ้างแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดนะวันนี้ผมว่าก็ดีนะในการพบเจอพูดคุยแล้วก็ใกล้ชิดนะครับจริงๆมันก็มีสัมพันธภาพที่ดีขึ้นนะครับชุนมีเสน่ห์คนราศีธนูนะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาใกล้ชิดมีคนที่คุยด้วยระวังเรื่องของในเชิงที่แบบใกล้ชิดเกินด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนครับในช่วงวันนี้ก็เป็นช่วงที่แฟนช่วยเหลือเราได้แล้วก็มีโอกาสที่ถ้าเขานะครับจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆนานาได้นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้แฟนดวงแฟนเสริมดวงเรานะครับทำอะไรในช่วงนี้ก็มีโอกาสจะสำเร็จนะครับและก็ในระยะนี้มันมีดวงที่ไม่ได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานด้วยนะครับสุขภาพร่างกายและที่ต้องระมัดระวังอย่างแรกเลยคือเรื่องของเหนื่อยง่ายอย่างที่2คือเรื่องของภูมิแพ้อย่างที่3นะครับระวังเรื่องของการอักเสบในร่างกายครับบางทีอักเสบมาออกมาเป็นแผลผดผื่นคันลมพิษหรือว่าอักเสบในมุมของปลายประสาทอักเสบนะครับเรียกว่าร่างกายเส้นเลือดอักเสบนะต้องระมัดระวังเรื่อง ผิวหนังแล้วก็เรื่องระบบเส้นประสาทด้วยนะครับรอบตัวเราด้วยนะ ลองดูดีๆนะครับใช้ชีวิตให้สมดุลนะครับอย่าอะไรมากเกินไปนะครับมันจะอีกฝั่งหนึ่งมันจะต้องมาแก้ไขทีหลังนะครับแล้วก็ท่านอยู่ในวัยสวที่ต้องระมัดระวังคืออาการปวดคอนะครับแล้วก็มีเสมหะร้อนในนะครับแล้วก็ไอคอแห้งแล้วก็ดวงตาสายตามีปัญหานะครับโอเคต่อมา บทสรุปบ้างนะครับเริ่มที่ชาวราศีตุลนะครับวันนี้นะครับคนราศีตุลเนี่ยจังหวะชีวิตเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับอยากทำอะไรให้รีบๆทำนะครับมันมีอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาแหละแต่ว่ามันจะได้งานหรือได้ผลงานอย่างที่เราต้องการเลยนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าเป็นความเหนื่อยที่ค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็เป็นความเหนื่อยที่ได้ผลงานนะครับอย่างน้อยก็ พอที่เราพอใจประมาณนี้นะแล้วก็เสน่ห์ของราศีตุลนะครับวันนี้เสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสว่างสดใสแล้วก็ใช้สีมงคลด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของ โง่เฮงบนใบหน้าครับจุดเด่นวันนี้นะครับอยู่ที่ดวงตาใช้ดวงตาเขียนตานะครับหรือว่าทำยังไงก็ได้นะที่ทำให้ตามันเด่นนะครับก็ต้องดู มันจะช่วยได้เยอะนะครับหรือถ้าคุณผู้ชายก็พยายามอย่าทำตาตกอย่าทำตาอ่อนระทวยอย่าทำตาบดหวังบดพลังนะครับคุณต้องส่องกระจกแล้วพยายามนึกถึงพลังงานที่ความมั่นใจตาเราเวลาเรามั่นใจเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับลองส่องกระจกดูแล้วใช้สายตาอย่างนั้นแหละในการใช้ชีวิตทั่วไปแล้วมันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเยอะนะลองไปใช้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของคนราศีพิจิกครับวันนี้เสน่ห์ของราศีพิจิกเสื้อผ้าครับวันนี้สีเข้มๆครับวันนี้แต่งหน้าก็เข้มๆด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วก็ราศีอยู่ที่ปากถ้าใช้ ลิปนะครับในลิปสติกหรือว่าใช้หน้ากากนะครับถ้าใครทำงานหรืออะไรก็ตามนะครับราศีอยู่ที่ปากนี่คือ1พูดอะไรก็จะสำเร็จอย่างที่2ครับราศีที่ปากคือเวลาแต่งหน้าคุณต้องให้ปากมันเด่นนะครับเป็นพิเศษประมาณนี้นะแล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่ทำนะครับวันนี้บทสรุปในเรื่องของหน้าที่การงานวันนี้วันดีนะฮะแก้ไขปัญหาต่างๆนานามันก็แก้ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่เราทำแล้วก็ทำอะไรก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยแล้วก็วันนี้ได้ผลงานที่ดีเพราะนั้นวันนี้อย่านอนหลับทับสิทธิ์ในดาวที่มันเด่นคุณก็ทำอะไรที่เราอยากทำแล้วก็เรื่องยากๆมันก็จะง่ายขึ้นนะครับสร้างผลงานให้เต็มที่แล้วกันนะครับในช่วงวันนี้แล้วก็ต่อมาคนราศี ธนูนะครับในวันนี้ มันมีเรื่องของคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายต้องระมัดระวังอย่างแรกอย่างที่2คือระยะนี้ระวังเรื่องความห่อเหี่ยวนิดนึงนะบางทีอาจจะเป็นอารมณ์วันนี้ห่อเหี่ยวบ้างนะครับแต่ว่างานรอเพียบเลยและงานถ้าทำก็จะสำเร็จด้วยและงานค้างคาอะไรออกมาทำให้เยอะๆนะครับออกมาทำให้หมดแล้วก็จะเทสทดลองทดสอบอะไร ที่เราอยากทำหรือที่เราคาใจทำได้ทำไปเลยประมาณนี้นะครับคือวันนี้ต้องกล้านะครับช่วงนี้ต้องกล้านะครับกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่ลุยกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะลงมือกล้าที่จะ ยอมรับว่ามันมีปัญหาแล้วก็กล้าที่จะแก้ปัญหานะครับช่วงนี้เติมความกล้าเข้าไว้นะครับผมว่ามันดีกว่าความกลัวนะครับ เป็นเฉพาะวันเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้วันที่ดีในการที่จะแสดงออกหรือว่ากล้าหาญนะครับแล้วก็ต่อมานะเรื่องของ เรียกว่าเสน่ห์นะครับคนราศีธนูวันนี้เสื้อผ้าเน้นทูโทน2สีนะครับแล้วก็วันนี้ โงเห้งนะครับจุดเด่นโงเห้งวันนี้นะครับอยู่ที่ผิวหน้านะครับพยายามทำผิวหน้าให้แบบสะอาดให้ผุดพองนะหรือว่าเวลาใครจะแต่งหน้าหรือตบแป้งนะครับก็ให้มันดูเนียนนะครับเน้นความเนียนก็ได้นะครับอย่างน้อยก็เนียนหรือสะอาดสักอย่างครับคุณผู้ชายก็ให้ดูสะอาดสะอาดประมาณนี้นะโอเคนะจบแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้ครับช่วงกลางคืนครับผมก็อวยพรทุกวันเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณบางคนไม่มีคนอวยพรก่อนนอนนะครับผมก็มาอวยพรแทนให้นะครับขอให้นอนหลับสบายนอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็ตื่นมาก็ขอให้สดชื่นแจ่มใสคิดสิ่งใดทำสิ่งใดหวังสิ่งใดในวันอังคารนี้ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะครับเป็นกำลังใจทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ